ตูดเขียวปะ โดนตีตูดเขียวปะ
ไม่เขียว ช้ำช้ำนิดนึง เอาผ้ามาไว้ตรงก้นก็เลยไม่เจ็บ
อื้อหือเหลี่ยม
เดี๋ยวพี่กายเป็นอะไรอ่ะ
ตอนเนี้ย ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ยอมไปเรียนไง
อะไรนะ
ไม่ยอมไปเรียนทำคนอื่นเข้าโรงพยาบาล
ไม่เอาไปเรียนโดนแม่ตีตูดเหรอ
โดนครู
ฮะ
โดนครู
อ๋อ เฮ้ยนี่โตขนาดนี้แล้ว
เอาก็แบบ
โตขนาดนี้แล้วยังจะโดนครูตีอีกเหรอ
เออคิดเหมือนกันเนาะ
ใช่ คิดอะไรอ๋อแปลกตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ย เอ้ยพี่
มันก็เทียบเท่าม.6 ปะ
ก็ใช่
แต่เทคโนเขาก็ไม่น่าตีกันแล้วปะวะ
ตี เห็นโอ้โหมันทำเป็นตอนแหลไปแหละคนที่แม่งแบบไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น
ไอ้แต่ว่า
สุดท้ายแม่งก็ตีอยู่ดีอ่ะ
ซ้ายมือเป็นวงฟ้าแล้วพี่จะมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้อะลืมดูวงนี้แหละเหมือนกันมีตีหนึ่ง
คน
ก็มันลองก็
นี่มาพี่
โดนครูตีจนตูดเขียวเลยเหรออืมเป็นไปได้
M14 มีของแต่งของ
จะล้มเราจะล้มเราจะล้มแล้ว โอ้ยมีตัวบุกขึ้นมา
จะลบละ
มีตัวบุกขึ้นมา
อุ้ยกระตุก
ตัวเบอร์ด้วย
กระตุก
อุ้ยยาไม่มียาไม่มี ยา
ระวังนะพี่บาเลต
อะไร
พี่กูลูกตัวมีตัวขึ้นมาซ้ายนะ
อะไรนะ
มีตัวขึ้นมาซ้ายมืออะระวังเด้อ
อืมฟาโล
อุ้ย
โอ้ย
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อมันคืออะไร
เดี๋ยว โอ้โห โอ้หมดเต้ไปสองเวยสองเวย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ใจหมดแล้วมีอะไรใจหมดไอ้บอก
ปิงอ่ะ
สังเวย ใจเท่าไหร่พี่
ฮะ
ใจอยู่เท่าไหร่
โอ้โหเรียกผมอย่างนั้นผมเด็กกว่าอยู่แล้ว เรียกอะไรเฮียอะไรเฮียอย่าอะไรมั่ง
เลิกไกล
ไม่ถามอายุสักคำเรียกก่อนเลยพี่ก่อนเลย
ก็เสียงพี่มันแก่นี่
ผมเด็กกว่าอยู่แล้วแต่เสียงผมแม่งดูแก่
ใช่หรอ
อยู่จังหวัดไหนพี่
อยู่ปทุมมา
โอ้ปทุม
เอ้าทำไมเรียกต้องเรียกพี่ล่ะ
รู้ว่ามันคือตาย
ไม่รู้
กลาย
กูเบออยู่กันตอนแรกอะ
กลายเป็นเด็กกระโปรงอ่ะ
แล้วพี่ฟังเสียงเงี้ยพี่คิดว่าผมอายุอะไร
32
ฮะ
โอ้โห
มาละ
อย่างนั้น
อุ้ย 52เลยเหรอ
32
สองโหดเกิน
32อุ้ยแต่ผมนะ
30บวก
เออใช่ว่าฮัลโหล
ใช่
เอาหัว เอาหัวยิ้มหายเลย
ขอโทษค่ะ 30บวกจริงๆนะเสียงพี่อะ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่
อ่ะฮารุก็เสียงน่ารักใช่ไหมฮารุก็
งาน งาน
อะไรนะ
ฮารุว่า 15
อะไรไม่ได้
นี่ก็สู้ครับพี่
อ้าวตกทุกคนเหรอบอกว่ากระตุก
ฟังไม่รู้เรื่อง
โทษเด็กโทษเกมเลยนะ เฮีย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  วัน เมียพี่กุ๊กไม่ขึ้นไอ้นี่บ้านหลังนี้
อะไร
โอ้ยปอจ๋ามปอจ๋าม เอาเถอะรีบวิ่งมาเลยครับขอ
อะไรได้ยินแค่บ้านหลังนี้
ไม่ต้องคิดว่าพี่จะขึ้นบ้านหลังนี้ไงไปปอสามชั้นสอง ผมเก็บแล้ว
เอาทำไมฮารุไม่ขึ้น
ฮัลโหล
ทำไมเสียงไมค์เพื่อนมันทำไมเสียงไมค์ไอเนี่ย
รถโง่
มัน
ลง นี่ อยู่เฉย
ขอบคุณครับ เอ้ยอย่าเพิ่งยิงเนี่ย
อะไร
จะไปเปิดจุดกับมันทำไม
คนไหม
ลงลง ลุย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 
เอ้ยเกมโคตรกระตุกเลยอะ
เกี่ยวตายงูตัวงา มีงูมีตาห่างเนี่ย โอ้ โอ้น้อง
กดใต้ไอว่าไม่ติดไปก่อไฟ
โอ้ยระเบิดมาได้โอ้ยไกลเนี่ยมันระเบิดแม่จริงๆนะ ตา ก็ไม่เบา ห่วง
ตรงนี้
ต้องมามีคิตตี้ใช้มันด้วย
ตรงนี้ ในนี้มี Barrett ในนี้มี Barrett
มองอยู่หลังมา
ในนี้มี Barrett ในนี้มี Barrett
อยากใช้ปืนอ่ะ
ตรงนี้มี Barrett อ่ะ
แต่ว่าตรงที่มีคนนะฮารุ
<laughs>
แต่พี่ไม่รู้เราอยู่ตรงไหน
ไหนอะ โอ้เกมกระตุกมากๆเลย
คอมีใคร
เราอยู่สูงตัวนะ ฮารุโดนแล้วนะ
ไม่แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว
ไอ้ข้างบนนั่นแหละ
ตายตายเป็นตายเป็นตาย ตายตัวนึงเขียนร้ายก่อน ตายตายตายไม่ตายตายไม่ตาย
ตัวหลังตัวหนึ่ง
พี่กุ๊กตอนในนี้มันตายยังอ่ะ
อย่างแบบ
ไป
เจอปะเจอปะ นั่นไงนั่นไงฮารุฮารุอยู่ข้างหน้า
ไปกระตุก
ยังไงว่ากับผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่ลุมแล้วก็
พี่กุ๊กไอ้ข้างหลัง
เดี๋ยว
พี่กุ๊กพี่กุ๊ก ข้างหลังข้างหลังมีตัวหนึ่ง ข้างหลังมี
ไม่มีตัวเลยค่ะ
ใช่ใช่ข้างหลังมีตัวหนึ่ง
สุภาพ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนนะ
ก็หลุดจากให้ผู้หญิงไปสู้ผู้ชายอยู่ในวง โอ้ยจะตายกันแล้วยาไหม ทำยาลูก
พี่กุ๊กมีกี่กล่องอะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
พี่ เหลือสัก
อ๋อพี่กุ๊กมาเอาตรงน้องกล่องหนึ่งจะได้สี่เท่ากัน
โอ้ย14คนเป็นแค่เนี้ย
ไม่ดับรถอะ
โอ้ยดอกไอ้เหี้ยมาก
ไอ้ข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัวหนึ่ง ช่วยสองตัวเลย
ยิงเลย
สองตัวสองตัว
ยิงเลย อุ้ยตกตก อ้าว ไหนอะ ไม่เห็นละปิดจอยไว้
โอ้ airdrop ตรงนั้นเลยอะอ๋อไม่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 
จอยวอลจอยวอลแล้ว ล้มแล้วครับ
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ตายแล้ว
พี่ตัวแรก
อยู่ถึงไหม
อยู่ไหนอะ
อ๋อมันตัว เนี่ยอยู่ตรงที่พี่วิ่งมาข้างหน้าคอนเทนเนอร์
ผมเดินหน้าเปล่า
เอ้าใครล่ะ <laughs> จบแล้ว
เยอะมากครับเยอะมาก โอ้โห ก็แบกอะครับ มันกระตุกบ้าเลยพี่
ขึ้น
กระตุก
สุดๆอะ
กระตุกมากๆอ่ะ
ไม่ฟังไม่รู้
เอ้ยใครรอดีจริงๆเลยหัวใครโดนโหตีตูดจนเขียว
พี่ขอโทษนะกาย
ไม่เนาะเออรู้แค่นี้
<laughs>
พี่ขอโทษจริง
หัวแคน หัวแคนโดนครูตีตูด
พอ ตอนแล้ว
<laughs>